ได้มาจากไหน
มาจากตรังค่ะ
ตรังเลยโอเคตรัง ขายเท่าไหร่ ยี่วันนะไอ้เหี้ยกูแดกไข่ห้าลูกคึกใจหายชิบหาย กูไม่ได้แดกเผื่อจรนะ โอ้เล่ามาแล้วคุ้มแล้ว สองกลมด้วยแสดงว่ามันถูกหวย โอ้โหเหี้ยมาอีกแล้วมีก๋วยเตี๋ยวอีกต่างหากแดกให้มันเลยแล้วก๋วยเตี๋ยว อืม อืม จ้าแม่ดีมาก ก๋วยเตี๋ยวด้วยโอ้โหน่ารักจริงๆ ก๋วยเตี๋ยว จ้าโชคดีนะ จ้าจ้าจ้า คิวอะไรแล้วอีหญิงคิวอะไรแล้วจะได้เปลี่ยนคิวแปดสิบกว่าแล้วนะกูดูตรงแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้อาจารย์จะอ่านออกหรือเปล่า
อืม ผมไม่มีใครลายมือเฮี้ยเท่าผมแล้ว ผมลายมือนี่อุบาทที่สุดแล้ว
ทำไมใกล้นั่งขัดสมาธิเลยจ้ะ
ขอให้พี่สาวหลานสาว
อาจารย์เจ้านายเป็นเจ้านายเก่า
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์เป็นเจ้านายเก่าของของ
อ๋ออาจารย์
เขาเป็นโรคมะเร็งกันสามคนนี้
อ๋อคือขอให้หายจากโรคเนาะโรคร้ายอ่ะโอเคได้นะ
ขอให้ขายบ้านได้ด้วย จะได้ทำบุญร่วมมุงหลังคา
อ่าได้ได้ได้ขอให้ขายเสร็จจะได้มุงหลังคาโอเค
แต่มุงหลังคาที่นี่นะคะอืม
หลังคาที่ไหนนะ
มุงหลังคาที่นี่ค่ะ
อ๋อก็คือหลังคาศาลานะปฏิบัติธรรม
หลังคา ค่ะ
โอ้ดีแล้วมีเจ้าภาพหลังคาแล้วเว้ยกู แปดสิบสองคิว
ทำไมใกล้ครับ
มาใกล้อันนี้มาให้ผมนี่
หลังนี้ไม่มีโฉนดนะคะอาจารย์โอเค
ไม่เป็นไรผมดูให้อ่านเฉยนั่งขัดสมาธิเอานี่ก่อน ขัดสมาธิเลย
อ่าทำไมใกล้นิดนึง
มาใกล้นิดนึงผมดูให้ หกเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบสอง มุงหลังคาโอเคได้ เสร็จแน่นอนเพราะผมการผมจะขึ้นโครงแล้วก็ขึ้นหลังคาไว้ก่อนแล้วก็ปั้นปูเลย
เราถ้าไม่ขายบ้านได้ไม่มีปัจจัย
อืมถ่ายด้านอะไร
บ้านที่ราชบุรีก็มีนะคะ
อืมเนาะเปลือกไข่แป๊บนึงโทษที
ไม่เป็นไร
<laughs> เปลือกไข่ติดปาก เอ้ามีบ้านราชบุรีด้วยเหรอ
มีก็ที่เขางูขายหกล้าน
ขายหกล้านเอ้าเราเมื่อก่อนเราทำงานอยู่นี่เหรอ
เมื่อก่อนอยู่ที่นี่นะพอย้ายไปอยู่ลำพูนตอนนี้ขายที่ลำพูนสามล้านอยู่ติดแม่น้ำปิงนะคะ
แล้วสรุปเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
จังหวัดตรัง
ตรังมีที่ มีที่ที่ราชบุรีหกล้านมีที่ที่ลำพูนสามล้านแล้วที่ที่ตรังอ่ะ
แต่ที่บ้านเป็นเป็นเป็นบ้านของแม่ค่ะไม่มีใครอยู่
อ๋อ แล้วเราอยู่ที่ไหนสรุป
อยู่ตรังกันตอนนี้
โอ้โอ้ งงเว้ยลำพูน เมื่อก่อนทำงานอะไร
ทำงานบทธุรกิจส่วนตัวค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงดูนี่ก่อนนะจุดธูปไหมให้ผมสักสี่ดอกเลย นี่กี่ล้านทั้งหมดเนี่ย ราคาประเมินล้านสอง
อันหลังนี้ขายล้านห้าที่ราชบุรีขายหกล้านที่ลำพูน
ล้านห้า หกล้านอ๋อเอาให้หมดเลยไม่เหลือเลยอย่ายึดติดโอเค
ค่ะไม่ไม่ ค่ะไม่ยึดติด
เอาเงินทองแม่งหมดไว้กิน
ไว้ทำบุญค่ะเพราะกินน้อยอยู่ตอนนี้
ถูก กินน้อยเอาไว้กินไว้เที่ยวไว้หาความสุขใส่ตัวแหละบุญก็คือส่วนบุญเนี่ยความสุขจริงๆหาความสุขให้ตัวเองนะลูก นะอธิษฐานต่อหน้าปู่แล้ว จะทูบไหมผม อืม ออกทูบออกเอาทูบออกก่อน แม่กูอันตรายเหลือเกินกระทูบเนี่ย อะไร ว่าไงจ๊ะ อะไร
เสียใจ
ใจเรื่องอะไร
ช่วยใครไม่ได้
ฮะ
ช่วยคนอื่นไม่ได้
เออ งงเว้ย ยังไงวะคุยกันคุยกันคุยกันยังไงเสียใจเรื่องอะไร ฮะ เสียใจเรื่องอะไร
ช่วยคนอื่นไม่ได้
ช่วยคนอื่นไม่ได้ทำไมช่วยไม่ได้อะคืออะไรใคร อืม โอ้ย เกือบสิบล้าน เนาะ อืม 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 อืม
สวัสดีกันแล้วค่ะ
โอเคดีแล้วนะเอาไปนะบอกแล้วโอเคจ้ะเรียบร้อยนะ เกือบไปแล้วเกือบเกือบขนหน้าแข้งไหมแล้ว
เดี๋ยววันนี้ลาเลยนะ
อาจารย์อันนี้เอาไปปักข้างนอกนะเออเกือบปักที่ขนหน้าแข้งผมแล้ว ยิ่งยาวอยู่กู